สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้อักษรไทยตัวที่สองหรือพยัญชนะไทยตัวที่สองนะคะอลองทายดูสิคะว่าคืออะไร คุณครูจะให้ปริศนาคำทายนะคะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ย ติ๊กตอก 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 พอจะคิดได้ยังคะโอ้ยง่ายมากเลยอักษรไทยตัวที่สองนะคะ พร้อมนะครับ ปิ้ง นานใช่ไหมคะ เป็นตัวอะไรคะ ตัวไข่หรือขอไข่นะคะ เด็กๆลองดูเคยชอบมากเลยอาหารของของของเด็กๆเลยนะคะ ตอนนี้ลองมาฟังคำคล้องจองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอไข่ฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ของคาวของหวาน น่ารับประทานเอ่ย เห็นไหมคะ ตัวขอไข่เนี่ย เด็กๆลองมาฝึกการเขียนนะคะ พยัญชนะตัวขอไข่ตัวที่สองอักษรไทยของเรานะคะ เราจะเริ่มเลยตามภาภาพที่คุณครูฉายให้นะคะ หัวกลมๆนะคะ โค้งอยากอยากให้มันมีคอตรงคอหน่อยนะคะ ลากลงตรงๆ ลากขึ้นนะคะ นี่คือตัวอักษรไทยตัวที่สองของเรานะคะ คือตัวขอไข่เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะทวนคำคล้องจองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอไข่ฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ของคาวของหวาน น่ารับประทานเอ่ยเด็กๆวันนี้ไปฝึกเขียนขอไข่พยัญชนะตัวที่สองนะคะ เปิดมาเราจะได้คล่องมือ เห็นตัวหนังสือจะได้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ